เปิดเลยไหมคะ
ยังค่ะ
ประตูซอยแทงได้นะคะ
ประตูซอยแทงได้อย่าเพิ่งเปิดค่ะพี่เอิงอาจโดนแขวน
หิวไหม
พี่เอิงเอ้ยฮิวกันก่อนค่ะเดี๋ยวมาช่วยพี่เอิงฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนถ้ามันลนกว่านี้อีกนิดนึงหาพี่เอิงไม่เจอนะพี่เอิงบอกเลย
แอบตู้ก่อน แอบตู้ก่อนแอบตู้ก่อน
คือวันที่มันเปิดแจ้งเตือนจะเป็นอย่างนี้เลยน้องโฟวันที่เอิงมา stream เมื่อประมาณวันที่สอง สองอ่ะโอ้โหคนดูแบบนี้เลยครับห้าสิบบวก อืมแล้วแต่วันน่ะ ส่วนเมื่อวานก็น้อยหน่อยการแจ้งเตือนไม่เปิดแล้วแต่วันเลย
มีรูนนะไม่มีไม่มีไม่ไม่มีรูนไม่มีรูน
ไม่มีรู้ โอเคจ้าพี่เอิงเกิดในแท้งนะสวัสดีน้องใหม่น้องน้ำนายจ้า
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ได้ชื่อน้ำนายชื่อนุ่มนิ่ม
อ่า
ชื่อนุ่มนิ่มทำไมถึงนุ่มนิ่ม
อ่าหนูชื่อหนูชื่อหนุ่มหนูชื่อหนุ่มหนับนะ
อ๋อนุ่มนิ่มกับหนุ่มหนับนะ
วัดโอ้โหตกใจ
เอาไปไหน
นุ่มนิ่มเป็นไงคะสอบสอบภาษาอังกฤษเป็นไงบ้างอย่างมะม่วง
แมงโก้
แมงโก้
<laughs> เร็วเลยนะอะไรจะบอกอะไรพี่เอิงน้องใหม่
หนูต้องทำ quest ตันฆาตกรสามครั้งในหนึ่งเกม
โอ้เหรอ น้องก็พับไม้ไปเลย
ใช่ตอนแรก
เอา
สิคะถ้ามันจำเป็น
ตอนแรกหนูจะเอาตันตู้มาแต่หนูเอามาไม่ทันเขากดดันหนูกันเกิน
มันเยอะไปนะสามครั้งอ่ะพี่เอิงว่าน้องจูพับไม้เอาก็ได้นะ
ก็เมื่อเช้าหนูก็ทำ killer ชักปลั๊กไปแล้วนะก็เมื่อเช้าหนูก็ทำ killer ชักปลั๊กไปแล้วนะ
ใคร
ไม่น่าพับไม้
แขวนแล้วเครื่องระเบิดนะพี่เอิงปั่นอยู่ซอยแท้งนะไปช่วยได้นะคนติดเครื่องใครติดเครื่องอ่ะ
นุ่มนิ่มกับหนุบหนับค่ะ
หนูกับ
อ๋อนุ่มนิ่มเหรอนุ่มนุ่มนิ่มหนุ่มหนับไปดึง
อุ้ยลุงปืนลุงปืนลุงปืนเจอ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 
นะน้องใหม่ไปดึงจ้ะหนุ่มหนับไปดึงจ้ะ
อุ้ย
เขาไม่กล้าตีหนุบหนับนะหนุบหนับเป็นขาแมงมุมนะ
ขา
อุ้ย
มามา
อุ้ย
ไอ้เนิ้วเขามานี่สิจะพาไปดูของดี
นุ่มนิ่มสู้ๆนุ่มนิ่ม
มีหัวหมูนะคะ
ไม่โดนอ่า
สวยค่ะ มีหัวหมูอาจจะเป็น add-on นะอาจจะเป็น
เอา
add-on น้องใหม่ยังไม่รู้ perk
พี่มันเขาไม่เขาไม่ไล่แล้วอ่ะ
อุ้ยนู่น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 นั่นนั่นนั่น
น้องใหม่ปั่นในซอยบ้านเล็กหน่อยจ้ะเดี๋ยวพี่เอิงปั่นหน้าบ้านเล็กนะฝาก
อันนั้น ไม่ไม่
เอา
เครื่องในซอย
ไม่หนู
โดนเลย
อยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
น้องใหม่ พี่
โอ้ my god
สองไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เอิงปั่นต่อจ้ะ
ไม่มี
เขาไล่ต่อเหรอ
ไม่มีไฟ
เขาไล่ต่อค่ะ
นุ่มนิ่มดีโคบก่อนนุ่มนิ่มดีโคบก่อนจ้ะ
เขากลับมาอุ้มแน่เลยอ่ะ
ชัวร์เลยค่ะ
ลุงชัยทำไมทำแบบนี้อ่ะ
พี่เอิงไปไม่ทันไปไม่ทัน
ลุงชัย
ไม่เห็นว่าน้องใหม่อยู่ในนี้อ่ะพี่วิ่งมา
นี่ก็ระเบิดจังเลยเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดินเดินหนูล้มเดินหนูล้มแป๊บนึงนะ
แขวนแล้วระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งเป็น
มาไล่พี่เอิงหรือเปล่า
อ๋อ add-on add-on add-on
ยังก่อน ยังก่อน
add-on add-on ยิงแล้วติดหัวหมู
โอเคจ้ะ
โอ้ยยังไม่ได้อัพตัวบุญโทเทมเลย นอนสี่ชั่วโมง
ฮิวแล้วปั่นไฟเลยนะ
สดชื่น
มันยิงไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
หลบได้สองรอบสบายใจ
เขาทิ้งพี่เอิงนะคะเขาทิ้ง
น้องใหม่เขากลับมาแน่เลย
เขาทิ้งพี่เอิงนะคะระวังนะเขาทิ้งพี่เอิงแล้วนะ
ไม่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 น่าจะไล่เพื่อน
เขาไม่เคยไม่เคยเจอ killer ไล่สุดเลยเครื่องปั่นตรงหน้าบ้านเล็กค่ะ
ไปไปก่อนไปก่อน นี่นี่นี่ข้างหน้าหน้าแม่เทพเลยพี่ไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่เพื่อน
เราเพิ่งได้สองเครื่องเองนะปั่นช้านะเนี่ย
เอ้ยเขามา
อุ้ยอุ้ยแม่ล่วงแม่ล่วงแม่แม่ แล้วหน่วยนะเรา
เห็นคนที่วิ่งเข้าไปในแมสเมื่อกี้ปะจิวอะไปไหนอะทำไมไม่มานี่งงพี่เอิงปั่นไฟเครื่องนี้คนเดียวนานแล้วนะเนี่ย
ไปเครื่องอื่นดีกว่าไม่ปลอดภัย
ไล่น้องใหม่เหรอจ๊ะน้องน้ำนายเข้าไปซอยบ้านเล็กเลยจ้ะน้องน้ำนายเข้าไปในซอยบ้านเล็กเลยจ้ะมีเครื่องแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ไล่
มีเครื่อง
จิวมันวิ่งไปไหนวะน่ะ
อุ้ยล้มตรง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 ไม้ตรงไม้ตรงไม้โอ้
ในซอยบ้านเล็กจ้ะ
my god
ไกลน้องใหม่ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยจ้ะต้องปั่นให้ติดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องเพื่อนระเบิดอีก
ไปแล้วเสาใกล้ด้วยลุกเลยพี่
ติดค่ะติดติดติด
โอเค
อ้าว
น้องน้ำนายปั่นหรือยังครับประจำเครื่องยังครับ
เอาไปบ้านใหญ่นะ
ยังค่ะ
อยู่บ้านใหญ่
น้องกำลังไปบ้านเล็กเมื่อกี้แล้วมัน
มันซอยในบ้านเล็กอะซอยหลังบ้านเล็กอะจ้ะเจอไหม
ไม่เห็นเจอเลยไม่เห็นเจอเลย หลังบ้านเล็กเหรอ
น้องใหม่ฮิวเลยก็ได้จ้ะซอยไม่ใช่ซอยแท้งอะค่ะมันจะมีซอยที่แบบลึกๆกว่านั้นนะคะ
ซอยที่เราวิ่งออกมาหรือเปล่าพี่ไอไอซอยกลางล่างอะ
งงค่ะ
ที่เราปั่นกันเสร็จแล้วอะ
ใช่ซอยกลางล่างใช่ปั่นไปเสร็จไปแล้วเหรอไม่ใช่
ใช่เสร็จแล้วนะ
ใช่เหรอน้องใหม่ไปปั่นไปไปปั่นไป
มัน มันก็มีตรงนั้นเราไปปั่นกันไปแล้วนี่ไง
ใช่หน้าในซอย
ไหนเดี๋ยวเพื่อนไปดูเอง น้องใหม่ไปปั่นสิเครื่องเดิมไปเครื่องเดิมเครื่องเดิมเลยเดี๋ยวเพื่อนไปดูให้
น่าจะ
เดี๋ยวน้องช่วยให้ก็ได้นะน้อง
มี โหน้องน้ำนายไม่มีได้ไงเพื่อนยังเจอเครื่องอยู่เลยอ่ะน้องช่วยนะเดี๋ยวเพื่อนปั่นให้จ้ะเขามาไล่เพื่อน
ไอบีสตรีมาเปลี่ยนชื่อไปยี่สิบกว่ารอบนะ
ไล่พี่เอิงนะปั่นกันเลยจ้ะ
ห้าสิบเปอร์ครับ
น้องมาอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอ่อเครื่องเดิมพี่ที่เราปั่นกันอยู่ข้ามบ้านใหญ่อะ ไอตรงหน้าแม่เทพที่เราโดนแขวนกันอะ อืม เรียกว่ากลางซ้ายแล้วกัน
ยิงโคตรไว
เป็นสิบหกนะคนนี้นะ
อืมน่าจะแบบ ตายยากพี่ยังไม่ได้กดตายยากเลยมัวแต่เล่นกับเขาเนี่ยน้องน้ำนายเครื่องในเนี้ยเขาเรียกว่าซอยบ้านเล็กค่ะที่เพิ่งโดนแขวนเนี่ยเครื่องในซอยเนี้ยมันจะมีซอยอยู่ เห็นไหมเห็นหรือยัง
โอเคค่ะเห็นแล้ว
เห็นค่ะ
อ่านั่นแหละ
นี่เขาเขามาหาเราป่ะใหม่
ก็มาดิฮุกฮุก
เนี่ย
อ้อมมาดึงเพื่อนคนหนึ่งนะ
แป๊บ
ใครไม่โดนเจออ้อมมา
ได้ค่ะ
เอ้ย
ดึงเพื่อน
ไล่พี่น้ำนายแน่เลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่เพื่อนในบ้านใหญ่ไล่เพื่อนในบ้านใหญ่ไล่เพื่อนในบ้านใหญ่น้องน้ำนายเดี๋ยวดึงพี่เอิงแล้วไปปั่นข้างในนะครับ
ทำไมหนูไม่เห็นไฟเขาอ่ะ หนูไม่เห็นไฟเขาอ่ะ
พี่เฟิร์นไปไหนหลับ หลับครับน้องโพไม่หลับตั้งแต่ก่อนพี่เอิงขึ้น stream อีก
เจอเลอร์เหรอ
เดี๋ยวพี่เอิงไปช่วยเพื่อนไม่ไม่ไม่ no no ไม่ใช่ติงเกอร์เลอร์ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่น้องใหม่ช่วยเพื่อนไหมเรา
ทำไมไม่เห็นไฟเมื่อกี้ อ๋อเครื่องในบ้านใหญ่จะเสร็จแล้วอ่ะ
อ๋อเหรองั้นน้องปั่นเดี๋ยวพี่เอิงช่วยเพื่อนโอ้จะช่วยได้ไหมเนี่ยนิดเดียวโอ้โหหันหลังด้วย ช่วยไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวหนูรอเขาแขวนเสาก่อน
แขวนแต่ไม่ไปหรอกอยู่กับพี่เอิง
ถ้าได้ตันได้คำว่าได้ตันฆาตกรไม่มีอยู่จริง เพราะไม่มี quest นะได้ตันบ่อยๆเลย
เดี๋ยวพี่เอิงแทงหลังให้นะไม่มีโนวันครับเปิดประตูเลยน้องน้ำนายน้อง
เคไม่มีโนวัน
ได้ค่ะ
ใหม่เอ่อน้องน้ำนาย น้องน้ำนายเปิดประตูได้น้องใหม่ระวังเขาเดินไปบ้านใหญ่จ้าน้องใหม่เครื่องซอยบ้านเล็กเอ้ยประตูซอยบ้านเล็กนะแต่น้องน่าจะเจ็บอ่ะ
เอาไม่ได้
เก้าเก้าแล้วค่ะ
เขาก้าวแล้วมาดึงพี่เอิงค่ะ
เอ้าเดินชนต้นไม้
ไม่ชนสิบแปด โดนไหมน้องใหม่
อย่ามานวยกันแล้วโดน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 ยังไงก็โดน
เอาเหรอคะ
โอ้ my god อืมมันแคบตรงนี้
ฮิวเลยค่ะฮิวเลย ยิงแล้วติดหัวหมูเจ็บจังเลยใต้ดินปะน่ะ
ไม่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 ใต้ดินบ้านเลยค่ะ
โอเคค่ะ น้องน้ำนายประตูอีกบานอยู่ไหนครับพี่เอิงไม่ได้มอง
กลับไปหานะ
น้องก็มองไม่ทันเหมือนกัน
อ่าอยู่ ฝั่งฝั่งทางที่พี่เอิงล้มอะค่ะเดินเข้าไปลึกหน่อย
ไกลไปน้องน้ำนายฉีกออกไปจ้ะเขาเหมือนจะอยากไล่พี่เอิงมากกว่า
งั้นเดี๋ยวไปช่วยน้องใหม่
ไล่น้องน้ำนายแล้วน้องน้ำนายประตูอยู่ฝั่งพี่เอิงยิงน้องน้ำนายโดนไหมคะถ้าไม่โดนดึงก่อนถ้าไม่โดนดึงก่อน
ไม่โดนค่ะ
อ้อมไปดึงอ้อมไปดึงจ้ะอ้อมไปดึงก่อนพี่เอิงมาช่วยแล้วน้องใหม่พี่เอิงยังเปิดประตูไม่ได้นะต้องช่วยน้องใหม่ก่อนน้องน้ำนายดึงพี่เอิงบอกให้น้องน้ำนายดึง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 
น้ำนายมาแล้วพี่น้ำนายมาแล้ว
โอ้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยโกด
น้องน้ำนายไม่ดึงโซ่อ่ะ
ดึงอยู่
โอเค ไปเปิดประตูรอเดี๋ยวพี่เอิงไปหา
หนุ่มหนำมีแทงหลังนะ แต่หนุ่มหนำจะหน้าลื่นหรือเปล่า
เปิดเลยไหมคะ
ยังค่ะ
ประตูซอยแทงได้นะคะ
ประตูซอยแทงได้อย่าเพิ่งเปิดค่ะพี่เอิงอาจโดนแขวน
น้องใหม่หิวไหม
พี่เอิงเอ้ยฮิวกันก่อนค่ะเดี๋ยวมาช่วยพี่เอิงฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนถ้ามันลนกว่านี้อีกนิดนึงหาพี่เอิงไม่เจอนะพี่เอิงบอกเลย
แอบตู้ก่อน แอบตู้ก่อนแอบตู้ก่อน
หลบอย่างเนียนอ่ะ
วิเขาเห็นน้อง
เห็นแล้วเหรอน้องใหม่ดึงได้ไหม
วิแต่เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอา
โหอยู่ในตู้เขาเดินกลับ
เขาไม่เอาน้องค่ะ
เขาไม่เอาเอ้ย
เขาเดินกลับเขาเดินกลับเขาเดินกลับ
ช่วยยากจังน้องน้ำนายวนขวามาค่ะเดี๋ยวพี่เอิงพยายามหาวิธีช่วยวนวนซ้ายมือน้องอะค่ะเออวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยจ้ะเขาเฝ้าอ่ะเขาจะเอาพี่เอิงตายน้องน้ำนายวิ่งมาดึงเลยค่ะโดนตีทีนึงก็วิ่งเข้าดึงพี่เอิง
นะ
อุ้ย
น้องใหม่มาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
เขา เขาเล็งเขาเล็ง
เขาไม่กล้ายิงอ่ะเขาเขาไม่กล้ายิงหรอกถ้าเขายิงพลาดสวยน้องน้ำนายวิ่งมาเลยค่ะไม่ต้องวิ่งหนีเขาตีก็ไม่เป็นไรเหมือนเขาจะเห็นน้องใหม่น้องใหม่เหมือนเขาจะเห็นหรือเปล่าน้องน้ำนายเข้าเลยเดี๋ยวดึงพี่เอิงไม่ทันน้องใหม่เขาเห็นนั่นน่ะ น้องใหม่เขาเห็นนั่นน่ะ น้องนายดึงพี่เอิง
ไม่เห็นไม่เห็น
จริงเหรอโอเคน้องนายวิ่งออกนะคะวิ่งออก
ไม่เห็นไม่เห็น
วิ่งออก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 ดึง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 โซ่ดึงโซ่แล้ววิ่งออก
มามาประตูแทงมา
ดึงอยู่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 
วิ่งออกวิ่งออกพี่เอิงบล็อกให้พี่เอิงบล็อกให้
ประตูแทงนะ ประตูแทงประตูแทง รออยู่
เดี๋ยวไม่เป็นไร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 พี่เอิงมีลุกเองทางหลังแต่ว่าพี่เอิงน่าจะตายอ่ะไปไปไปเจอกันซอยแทงน้องน้ำนายซอยแทงจ้ะเอ้ยเขาไล่น้องน้ำนายน้องนายวิ่งออกเลยก็ได้นะพี่เอิงน่าจะออกยากอยู่มันไกลประตูมากเลยน้องน้ำนายวิ่งออกเลยก็ได้เขาไล่น้องนายยาวมากเขาไม่กล้าอุ้มพี่น้องใหม่เปิดประตูเลยก็ได้จ้ะโอ้โห
โอ้ my god พี่พี่น้ำนายมาซอยแทง
อุ้ยไม่ทัน
น้องน้ำนายโดนน้องใหม่มาช่วยพี่มาช่วยพี่น้องใหม่มาช่วยพี่
เขาแขวนใกล้อยู่ค่ะน่าจะได้อยู่เขาแขวนใกล้ประตู
หิวให้จบเลย หิวให้จบเลยเขามาเลยไหมคะ
เข้าไปเลย
น้องใหม่เนียนเนียนหลบก่อนไปที่อื่นไปที่อื่นวิ่งวิ่งสิ
อย่าบอกนะว่ามาข้างหน้า
มามาใหม่มานี่ ใหม่หิวตรงนี้หิวตรงนี้ น่าจะได้เขาต้องกลัวเราไปดึงอ่ะแต่เราต้องหิวให้ได้อะถ้าจะช่วยน้องน้ำนายอ่ะโอเคโอเคเขาไม่กล้ามาเขาลนนูนนูนนูนไปเฝ้าละน้องใหม่เดี๋ยวน้องใหม่ไปทางขวามือของน้องน้ำนายนะเฮ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โหหัวหมูไม่ไม่ทันวิ่งไปก็ไม่ทันด้วยเราต้องออกแล้วอืม
ออกเลย
โอเคจ้า ถ้าไม่หิวก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะถ้าไม่หิวก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
โอ้ย มันโอ้ยเล็งอยู่บนนู่นเลย วู้ ตะลุง ไว้ไม่โดน น่าน่าน่าแน่
เอาให้แสบน้องใหม่ เอาให้แสบเอาให้แสบ ไป สะใจแล้ว โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ถ้าเนียนได้ถ้าเขาเช็คละเอียดน้อยกว่านี้พี่เอิงเดินออกชิวๆเลยอ่ะแต่ add-on เขาดีอยู่นะ
อีเลิกลาก
add-on เขาดีอยู่เป็น add-on แบบ แบบหัวหมูแล้วก็ เป็น reload ไวสีเขียวเลย add-on
โอ้ยว่าแล้ว Tinkerer พี่เอิงหนูบอกแล้วว่า Tinkerer
ดุ อ๋อ Tinkerer เหรอเอาแล้วอ๋อแปลว่าเครื่องบ้านใหญ่มันเจ็ดสิบเปอร์อุ้ยน้องใหม่ Nurse Calling
เฮ้ยเขามีมองฮิวด้วย
Nurse Calling